เอากระต่ายมากระต่าย
กระต่ายคืออะไรครับ
กระต่าย
มันมีด้วยเหรอพี่ที่นี่อ่ะ แม่ครับกระต่ายมีไหมครับ
นี่ไงอยู่ในครัวเนี่ย
อยู่บนหลังตู้ค่ะ
แย่แล้วล่ะครับน้องนานิไม่รู้จักกระต่ายขูดมะพร้าวแบบนี้จะรู้วิธีใช้ไหมครับ
นี่คือกระต่ายเหรอครับ
กระต่าย นี่แหละกระต่ายขูดมะพร้าว
แต่ถ้าว่าน้องสกายดูจะไม่เป็นปัญหานะครับขูดมะพร้าวไปได้เยอะแล้วสุดยอดจริงๆ
สุดยอด พอใจไหมครับแม่
พอแล้วค่ะ
โอเค ขั้นต่อไปทำอะไรครับ
คั้นกะทิค่ะ
คั้นกะทิ
นี่ เป็นไงครับเยอะไหมครับ
ฝั่งผมได้เยอะกว่าแล้วครับ เฮ้ยมาขอแบ่งไปได้นะนานิ
นานิ
ครับ
ไปซื้อกินเถอะ